ออกแสง
ออกแสง
เป็นปอบแล้วครับ
ผมก้มรถแก้ว ปล่อยห้อมซะได้ไล่
เออ
ผมไปไกลบ่เอาเรื่อง
ซอยที่ พี่ ห้อมอะ ซอยที่
ห้อมยาพร้อม
ป้าละมักซอย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ที่หั่นอยู่เนี่ย
ที่หั่น คะน้าหนา
คะน้าหนา คะน้าหนา
แมคโครเข้ามาเอสอะ คะน้าก็ได้
จก แมคโครจก
รถดัดหวา รถดันหวา แมคโครก็ได้
เอาไปจำรวมมาซอยเลย
ฮะ เอาคะน้าหนา โอเค จู้
แมคโครดันเอาอะ
เออ ค่อยจู้เบิ่งก่อน
โอ้
เจ้าบ่
มีคนหั่นเนาะ
หอมยังไม่ได้ลงซ้ำ
ล่วงไวๆ แซ่บ ป้าเราก็ย่างนำ จานแรกจานหัวอี
คอนเทนต์ของ
พี่
เอ้ย ดิบเป็นอย่างเนาะ มักดิบมันเนาะ
พกมันเด้นี่
พกดี
โอ้
มักดิบเป็นอย่างเนาะ
อย่าไปทิ่มเด้อ น้ำหอมเนี่ย
ซุกอะ ลวกให้ฮ้อน มันไม่กินดิบ
ต้องลวกอ่ะ ลวกอ่ะ ลวก
ฮ้อน ฮ้อน
ลวก มึงดับดิบก่อน
อ๋อ โทรศัพท์ก็ยังอยู่ก็เลย
นี่แหละจุนครพนม
นอนหลับหวะ ตกขึ้นรถ
อันนี้อะไร
เอาใส่ขวด
ดี
โทษทีด้วย
สดๆ เลยเหรอ ไม่ได้ต้มเหรอ
สดๆ เลย
ใช้ผ่าน ไอ้นั่นเอาวะ ใช้ เอาวะ
ไอ้เสือนี่
อ่ะ ที่เอาวะ
สารทุกหัวทางเลย ค่อยยื่น
โอเค ผ่าน จบ
ไอ้เสือนี่พันมัดไอ้เสือนี่
ดีดียาง
ป้าตัวน้ามี
มียาง
เห็นยาง เห็นยาง
กำคะแนนแล้วนะ
เออ มา มา
มียางอยู่วะ
มียาง ใจเย็น ใจเย็น พี่รวม มียางอยู่ มียางอยู่มะ
ใส่ดีแล้วนะ
เอ้ย เดี๋ยว
อันนี้เอาเสื้อช่วย
คุณหมอมา
เปล่าช่วย
เอาให้ผมเลยนะ
เอาให้ผมเดี๋ยวนะ
พกเลย
จะกินแดงนะ
มันนะควมมัน
ช่วย ช่วย
ต้องเปิดอะไรนะ ต่อมรสชาติเหมือนไอ้อีทโปงลางไหม
ฮะ
ต้องเปิดต่อมโปงลางไหม
อะไร เดียว
พี่หลวง พี่หลวง พี่หลวง
มาพี่ มาพี่ พี่ พี่ มาพี่
แดก แดกตับอีทโปงลางแล้ว
เออ ไอ้แสดง
มาทางนี้
ร้านอยู่แถวนี้
มานอนนี่ มานอนนี่
นี่เหรอ
ร้านอยู่แถวนี้
ได้ยินอยู่เหรอ มานี่ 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 มาทางนี้
ร่วมมันก็ท่ากินซื่อๆ กันหมดเลยเหรอ
อ๋อ
มือยาวๆ ยาว
มานี่ มานี่เลย
ก็ดีครับ
มาทางนี้ มาข้างนี้
เสื้อเจ้าเนี่ย
ได้ยินไหม มาข้างนี้อะ ว่าไทยว่าลาว
กลัว กลัว
มาข้างนี้ดิ
อ้วน มึงนี่อ้วน
มานี่
อ้วน ได้ยินไหม
อันนี้หอมยานำเด่น
เป็นเป้าวะแดง
มาเร็วเร็วเร็ว ที่เราเคยนอนนะ
โรเนื้อ
คำแล้ว
ไม่สนใจไปมองทางนี้แล้ว
คนเยอะ คนเยอะ
หอม
เอาผ้าขี้ริ้วพอไหม อยู่หลังรถหลายผืนนะ
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามานะ
เอาแช่ตู้เย็นว่ะ
แม่นกว่า
แค่คอก็
แม่น แค่คอ
แช่คอเมียบ้าน
แค่คอไปล่วงไว้ก็ได้เนาะ
แป้งอะไรก็ใส่สี่งามขนาดนี้นะเสื้อท่องเลยนะ
ครับขนาด
น้ำมือเจ้าขนาด
เสื้อเหมือนกันเลยไม่ใช่ต้มเหรอ
เอ้า ไอ้
มีขวดอยู่
ค่อยเอาไปซื้อกันทางไหน ร้อยอยู่ ร้อย
เดี๋ยว
เปล่าเปล่านะเปล่า ค่อยเย็นนะบีบเสื้อทุ่งเรียบร้อยอยู่
พอแล้ว พอแล้วหวะ
เต็มร้อยจะค่อยตักเออเอาม่วงตัก
บอกว่า
เอาแล้วแต่จบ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 ครับจบครับ
ไอ้กินนี่นะนี่นะค่อยสวยถ้ากินนะ
เอาเนี้ยกินได้ไม่เงี้ยต้องถ้วยเลยเห็นในไล่ดูนะบ่เห็น
ใช่ไหม
ไม่มันสด
มาเอ็กเอาละ
มันหวาน พี่จิ้มมันจิ้มให้ตีมันจะกัด
มันคาน้ำเจ้าแหละคานั่นแหละ
นี่ว่าเอา
เขาซีมเลยนะ
อันนี้เรามัดต้องไป
เห็นไอ้กิ๊ดมันทำ
เอาคาน้ำเจ้าคนเดียวเจ้าเทพอยู่เลยอันนี้เขาบ่ใส่ทุ่งอีกอันเด็กอ่ะ
ซื้อไว้ก็
อันเด็กอ่ะ
แล้วขวดเอ็มร้อยมา
พอแล้วได้4 นาทีแล้ว
แล้วขอเอ็มร้อยมาแบ่งกัน
นั่นเด็กขวดก็ได้
เอามือทุก มานะ
ไม่น่ามีฝา